สวัสดีครับ ผมครูบอมจาก MindMap Guru นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันตอนที่ สี่ นะครับ ของหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ใครยังไม่เคยดูตอนที่ หนึ่ง สอง สาม ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือเล่มที่ผมชอบเลย แบ่งการสรุปออกมาเป็น สี่ ตอนด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลย ใครเพิ่งเคยแวะมาครั้งแรกก็ฝากกดติดตามได้เลยนะครับ ถ้าชอบการนำเสนอสไตล์ MindMap นะครับ สรุปทุกอย่างให้อยู่ในกระดาษแผ่นเดียวนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะ กดไลค์ถ้าชอบนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ผมได้ Super Thanks อันที่สองมาแล้วนะครับ จากช่อง เอส พี เจ Fly นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครอยากเลี้ยงกาแฟผมก็สามารถส่ง Super Thanks ได้นะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะตอนที่สี่นะครับของหนังสือเล่มนี้ผมก็สรุปออกมาเป็น ห้า เทคนิคด้วยกันนะครับ มีในเรื่องของอะไรครับ อันแรกเป็นเรื่องของ problem คือปัญหา เรามาเข้าใจนิยามมันรู้จักมันนิดนึงนะครับ อันที่สองก็คือเขาบอกว่าปัญหามันก็คือช่องว่าง มันคือ gap มันคือช่องว่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันที่สามก็คือปัญหาเนี่ยมันแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ใช้เทคนิค SWOT analysis เนี่ยช่วยในการแบบทั้งวิเคราะห์และก็วางกลยุทธ์ได้ด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของกระบวนการแก้ปัญหา เขาบอกว่าเฮ้ยเราอย่าไปติดกับดักเรื่อง how นะ ไม่ใช่เราเจอปัญหาเราจะคิดเลยว่ามันจะทำยังไงดี แต่มันมีกระบวนการก่อนหน้านั้นนะครับ และเราลองมาดูกันไปทีละเทคนิคนะครับ เริ่มกันเลยครับ ครับ เรามาเริ่มจากกิ่งแรกกันก่อนนะครับ problem หรือปัญหาเนี่ยบอกมันมีรากศัพท์นะครับ มาจากภาษากรีกโบราณนะครับ มาจากคำว่า problema นะครับ ผมอ่านถูกป่ะก็ไม่รู้นะ น่าจะอ่านอยู่นะ problema ก็มันแปลว่าอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า โอ้ ก็ตรงตัวเลยนะ ปัญหามันก็คืออุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ นั้นเราจะต้องแบบหาวิธีการในการจัดการมันให้ได้ เอาชนะอุปสรรคนี้ให้ได้นะครับ นั้นพอเรารู้แล้วว่ามันคืออุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ เขายังบอกอีกว่าทุกคนเนี่ยเป็นนักแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยเรามีปัญหาทำไมครับอ่าผมซูมให้ชัดๆเลยนะ ในทุกๆวันเรามีเรามีปัญหาที่เราทำไมครับ จะต้องแก้ไขอยู่แล้วนะครับ มีมาหลากหลายเรื่องราวเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ในนี้บอกว่ายอดขายทำไมลดลงนะครับ ลูกค้าร้องเรียนบ้างนะครับ พัฒนาสินค้าล่าช้ากว่ากำหนดนะครับ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายนี่นะครับ ค่าใช้จ่ายจะแบบโอ้โหแบบมันแบบไม่เพียงพอและบริหารยากแล้ว มีปัญหาเรื่องโรคระบาดขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ตอนที่เขาเขียนเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่มีโควิดพอดีนะครับอ่ะนี่คือเป็นตัวอย่างบอกว่าเราทุกคนเป็นนักแก้ปัญหาอยู่แล้ว แต่จะเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่งหรือไม่เก่งนั้นว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ปัญหาก็มีทั้งง่ายยากซับซ้อนนะครับ ทางที่ดีคือเราควรจะเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่งนะนักแก้ปัญหาที่เก่งเนี่ยไม่ได้ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ ทักษะพวกนี้เราสามารถที่จะฝึกฝนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปได้นะครับ ผมก็หวังว่า part เนี้ยจะทำให้ทุกคนเป็นนักแก้ปัญหาที่ทำให้เราแก้ปัญหาง่ายขึ้นเก่งขึ้นดีขึ้นนะครับ เราลองมาดูกันนะครับอ่ะพอเรา รู้แล้วว่าโอ้ที่มาที่ไปมาจากคำว่าอะไรนะครับ ทุกคนเป็นนักแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับ การจำแนกของปัญหาเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับ ที่ผู้เขียนบอกแนะนำว่าเราจำเป็นจะต้องแยกปัญหาให้ได้ก่อนนะว่ามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรนะครับจำแนกประเภทของมัน ยกตัวอย่างเช่น เราเนี่ยจะต้องรู้ตัวเองว่าเราอยากจะแก้ปัญหาอะไรนะครับ ปัญหาส่วนตัวนะครับ ปัญหาเรื่องของบริษัท เรื่องของสังคมโรคระบาด หรือว่ามีปัญหาอื่นๆ ก็ให้ทำการเขียนมันออกมา พอเขียนมันออกมาสิ่งแรกที่เราน่าจะได้สัมผัสได้คือสมองเราจะโล่งนะครับ พอสมองเราโล่ง เราเห็นปัญหาที่แท้จริงอยู่ในหน้ากระดาษแบบนี้ เราก็สามารถเลือกที่จะแก้ไขมันได้ง่ายขึ้นนะครับ นั้น step แรกก็คือจำแนกปัญหาออกมาก่อน อย่าให้มันไปปนกันมั่วนะครับ มันเป็นประเภทไหนนะครับ ก็มีตัวอย่างให้ดูเนาะ ส่วนตัวก็เป็นเรื่องอะไรครับ การงานสุขภาพการเงินความสัมพันธ์การเรียนอะไรแบบนี้นะครับ ปัญหาเรื่องบริษัทเรื่องงานมีอะไรบ้าง สังคมมีอะไรบ้างนะครับ โรคระบาดหรือว่ามีเรื่องของอื่นๆ เราก็ list มันออกมา อันนี้เป็นเป็น part ที่หนึ่งนะครับทำให้เราเห็นก่อนนะครับว่า problem หรือปัญหาเนี่ยมันคืออะไรงั้นอยากเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่ง ขั้นตอนแรกคือจำแนกประเภทของมันให้ได้ก่อนนะครับ เรื่องที่สองนะครับ โอ้เรื่องนี้ก็ดีมากเลยนะครับ เขาบอกปัญหามันเท่ากับช่องว่างเนี่ยเหมือนที่ผมบอกว่าจุด A กับจุด B ห่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมเราควรจะต้องรู้ใช่ไหมครับ ปัญหาคือช่องว่างคือ gap คือช่องว่าง เรามาดูนะครับวิธีการที่เราจะทำให้เราเห็นว่าก้อนของปัญหาของเราเนี่ยมันก้อนเล็กก้อนใหญ่เนี่ยมีปริมาณแค่ไหนเนี่ยเราใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับอ่าเทคนิคนี้คืออะไรครับ เทคนิคคือมันคือช่องว่างช่องว่างระหว่างอะไรครับอ่าผมซูมให้ชัดๆนะช่องว่างระหว่างความเป็นจริงกับอุดมคติไอ้ความหมายของความว่าอุดมคติของเขาเนี่ยมันก็คือเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะครับว่าเราทำได้จริงเท่านี้แต่เป้าหมายเราวางไว้แค่ไหนนะครับก็มีหน่วยงานมาตรฐานระดับนานาชาตินะครับ National Competency Standard นะครับเขาก็ใช้ผังแบบนี้นะครับเป็นตัววัดว่าเราเนี่ยมีช่องว่างระหว่างความเป็นจริงกับเป้าหมายที่วางเอาไว้แค่ไหนนะครับเราลองมาดูกันนะตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับเป็นเรื่องของยอดขายนะครับยอดขายนี้เขาเรียกแผนภาพนี้ว่าแผนภาพปัญหานะครับทำให้เราเห็นช่องว่างยอดขายต่อเดือนเนี่ยเราทำได้เจ็ดล้านแต่ในอุดมคติหรือเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้คือสิบล้านบาทนั้นเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยแกปหรือช่องว่างเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับสามล้านบาทเพราะฉะนั้นสามล้านบาทตรงนี้แหละคือปัญหาของเรานะครับนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเอาชนะปัญหาให้ได้ปัญหาของเราก็คือก้อนนี้ ก้อนนี้คือ สาม ล้านบาท ไม่ใช่ สิบ ล้านนะ ไม่ใช่ เจ็ด ล้านนะ แต่มันคือตำแหน่งตรงนี้ และเราก็เห็นปริมาณของมันค่อนข้างชัดด้วยนะครับ เพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถแปลงเป็นตัวเลขได้เนี่ย ผมว่ามันจะทำให้เราเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ นั้นอยากให้ทุกคนนะครับ ได้ลองวาดแผนภาพของปัญหาของทุกคนดูนะครับ แล้วก็ลองดูซิว่าระยะห่างของเราเนี่ยกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้เนี่ยมันห่างกันแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเห็นภาพมันค่อนข้างชัดมากขึ้นเลยนะครับ ลองเขียนกันดูนะ เทคนิคต่อไปคือ สาม ประเภทของปัญหานะครับ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นปัญหาปัญหาประเภทไหนเนี่ย เราจะสามารถที่จะแก้ไขมันได้ง่ายขึ้น เทคนิคนี้เขาก็ใช้เรื่องของแบบไทม์ไลน์เป็นตัวช่วยนะครับ เราลองมาดูกันนะ นี่คือรูปแบบของอะไรครับ ปัญหาที่เขาแบ่งออกมานะครับ แบ่งออกเป็นอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคต ก็ปัญหารูปแบบที่หนึ่งคือปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ปัญหาที่สองคือปัญหาที่พบจากการสำรวจ แล้วก็ปัญหาแบบที่สามคือปัญหาที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ มันก็จะมีปัญหาแบบเชิงสาเหตุกับเชิงเป้าหมายนะครับ นั้นแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนี่ก็เกิดได้จากเชิงสาเหตุนะครับ แบบที่สองกับแบบที่สามก็แบบที่สองนี่เกิดได้ทั้งเชิงสาเหตุและเชิงเป้าหมายด้วยนะครับ แล้วก็แบบที่สามก็เป็นแบบเชิงเป้าหมายนะครับ เราลองมาดูกันว่ามันมีรายละเอียดเป็นแบบไหนกันนะครับ นี่ครับ ปัญหาแบบที่หนึ่ง อันนี้ นี่ให้ชัดๆหน่อย ปัญหาแบบที่หนึ่งคือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นแล้วเมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าเช่นอะไรครับ แบบหลุดมาตรฐาน ขาดมาตรฐาน เทคนิคนี้ผมใช้ประจำเลยนะ ผมบอกว่าเวลากรณีตัวอย่างในหนังสือเขาเยอะๆเนี่ย ผมจะเขียนตัวอย่างหน้า สองร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยยี่สิบแปด งั้นเราลองมาดูนะครับว่าในหนังสือเนี่ย ในปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนี่เช่นอะไรบ้างนะครับ เขาบอกเช่น สั่งสินค้ามามากกว่าระดับสินค้าคงคลังที่เหมาะสมมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้เกิดปัญหาสินค้าล้นคลังในเกิดขึ้นแล้วนะปัญหานี้นะครับ มีลูกค้าเคลมสินค้าถึงสองครั้งในวันเดียวกัน อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ก็ พอเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นแล้วหัวใจสำคัญก็คือความรวดเร็วในการแก้ปัญหานะครับ นั้นความรวดเร็วในการแก้ปัญหาก็จะมีกระบวนการของมันคือต้องมองเห็นปัญหาเข้าใจสาเหตุแล้วก็มีแนวทางการแก้ที่ทำได้จริงนะครับ อันนี้คือรูปแบบปัญหาแบบที่หนึ่งนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว แบบที่สองแบบนี้นะครับ แบบที่สอง ปัญหาที่พบจากการสำรวจนะครับ ปัญหาที่พบจากการสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเราไป ไปตรวจสุขภาพไป check up อะตามกำหนดการแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ไปไปเจอเข้าแล้วเราก็เฮ้ยเมื่อเจอแล้วเราก็ต้องแก้ไขมันใช่ไหมครับนั้นเรามาดูรูปแบบปัญหาแบบนี้มันมันมีอะไรบ้างนะครับเขายกตัวอย่างเช่นนะครับ ยอดขายลดลง พอไปตรวจเช็คแล้วเจอยอดขายเนี่ยมันมันลดลงใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำไมครับ คิดหาวิธีการหาลูกค้ารายใหม่ๆ ด้วยกลยุทธ์การสร้างแบรนด์หรือทำ social marketing อะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ นั่นเป็นรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบของปัญหาที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเช่น การเดินทางด้วยรถเก๋งเนี่ยปัจจุบันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ แต่กำลังคิดว่าถ้าอนาคตเนี่ย มีมีลูกคงจะต้องซื้อรถยนต์แบบ เอส ยู วี ที่นั่งสบายสำหรับครอบครัวอะไรแบบนี้ครับเนี่ยนี่ก็เป็นรูปแบบของปัญหาที่เกิดจากการสำรวจนะครับ ผู้เขียนก็แนะนำว่าเวลาเราเจอปัญหาในรูปแบบนี้มีเครื่องมือสองตัวที่จะช่วยเราในการแก้ไขปัญหาแก้ในการวิเคราะห์และก็แก้ไขปัญหาได้ดีก็คือ SWOT Analysis กับ Logic Tree นะครับเดี๋ยวนี้เราก็มาว่ากันอีกที Logic Tree เนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นจากเรื่องตอนที่หนึ่ง สอง สามมาแล้วนะครับอันนั้นถ้าใครยังไม่ดูลองกลับไปดูได้นะครับอ่านี่คือรูปแบบปัญหาที่เกิดจากการสำรวจนะครับ และแบบที่สามคือปัญหาที่กำหนดขึ้น เช่นอะไรบ้างปัญหาที่กำหนดขึ้น โดยมากก็คือเป็นเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะครับ จงใจทำไมครับ เราอยากทำให้สำเร็จจงใจสร้างมันขึ้นมา เช่น อย่างจะเป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คน อันนี้เป็นของผู้เขียนนะครับ ของผมปีนี้สัก สองหมื่น คนก็ดีมากแล้วนะครับ อยากเขียนหนังสือติด top สิบ ประเภทหนังสือ ความเรียงนะครับ ก็อยากจะเก็บเงินให้ได้ ห้าสิบ ล้านวอนใน สาม ปี อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผู้เขียนแนะนำมา นั้น ปัญหานี้คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือเราก็เรียกมันว่าเป้าหมายก็ได้นะครับ มันมีวิธีการคือเครื่องมือที่ใช้เนี่ยที่เหมาะในการที่จะช่วยทำให้เรา จัดการปัญหานี้ได้ดีก็มี Mandala Art นะครับ ซึ่ง เคยน่าจะเคยเห็นมาแล้วเนาะในตอนก่อนๆหน้านี้นะครับ แล้วก็ SWOT Analysis มาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไอ้ตัว SWOT เนี่ยมันมีวิธีการแบบไหนในการใช้งานนะครับ ครับมาถึง พระเอกของ part นี้เลยก็ว่าได้นะครับพูดถูกพูดถึงเนี่ยหลายครั้งใน ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือ SWOT Analysis นะครับ SWOT Analysis เนี่ยผมขอเล่าก่อนว่าใครเป็นคนคิดค้นมา ถ้าใครดูตอนอื่นๆของผมเนี่ยผมพยายามจะ หาคนที่ คิดเครื่องมือพวกนี้มาให้ทุกคนได้ได้เห็นด้วยนะครับ ว่าเขาเป็นใครเขาเกิดช่วงยุคไหน แล้วเครื่องมือนี้มันมีอายุประมาณแค่ไหนนะครับ ซึ่งในหนังสือไม่มีนะครับ ผมก็เพิ่มเติมมาให้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอ่ะ SWOT Analysis เกิดขึ้นโดยคนนี้เลยครับ Albert S. Humphrey นะครับเขาก็เป็นอยู่ในช่วงหนึ่ง หนึ่งเก้าสองหก ถึง สองศูนย์ศูนย์ห้า ก็คือเสียชีวิตไปแล้วนะครับ SWOT Analysis เนี่ยเกิดขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ ปีนี้ ส พันยี่สิบสี่ ก็ประมาณ หกสิบ กว่าปีแล้วโอ้สังเกตดูสิ เครื่องมือในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะมีอายุ ห้าสิบ หกสิบ ปี บางอันเป็นร้อยปีเลยนะครับ ถ้าคนดูตอนอื่นๆนะครับ อย่าง Mind Map ที่ผมใช้เนี่ย ก็มาในช่วงยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ประมาณแบบ ห้าสิบ กว่าปีอะดูสิ โอ้โห มันใช้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะ แต่ว่าเครื่องมือช่วยคิดพวกนี้มีประโยชน์แล้วพวกเราควรจะศึกษาเอาไว้นะครับอ่ะเราลองมาดูนะครับ SWOT Analysis มีวิธีการใช้อยู่ สอง ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเอามาใช้ในการวิเคราะห์ก่อนนะครับ วิเคราะห์ข้อมูล ขั้นตอนที่สองเอาไว้ในการวางกลยุทธ์นะครับ เรามาดูว่าเวลาเราใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเขาใช้แบบไหนนะครับ นี่เลยนะครับ SWOT Analysis ก็ตรงตัวเลยนะครับ เป็นตัวย่อของตัว เอส ดับเบิลยู โอ ที นะครับ มีปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกนะครับ ปัจจัยภายในก็ว่าด้วยเรื่องของตัว S กับตัว W นะครับ ตัว S ก็คือ strength คือจุดแข็งนะครับ W คือ weakness คือจุดอ่อนนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยภายในของเรานะครับ ตัวเราบริษัทเราอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนปัจจัยภายนอกตัว O ก็คือ opportunity ก็คือเรื่องของโอกาสนะครับ แล้วก็ threat คือเป็นเรื่องของอะไรครับ เป็นเรื่องของอุปสรรคตัว T นะครับ ก็จะแบ่งเป็น S ด้านบวกใช่ไหม W ด้านลบ O ด้านบวก T ด้านลบนะครับ ผมก็เลยยกตัวอย่างว่าช่อง MindMap Guru ของผมแล้วกันเนาะว่าจุดแข็งคืออะไรนะผมซูมให้เห็นชัดๆ จุดแข็งก็อาจจะเป็นเรื่องของการนำเสนอด้วย Mind Map เนี่ยที่มันไม่เหมือนใครนะครับ คนชอบก็ชอบเลย ใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบแนวนี้นะครับ ก็ประสบการณ์ด้าน Mind Map ที่ผมมีมากว่า สิบห้า ปีที่ผมใช้เนาะก็ส่วน weakness คือจุดอ่อนเนี่ยก็คือเรื่องอะไรครับ เรื่องของ online marketing ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อจะช่วยทำให้ผมโปรโมทช่องของผมทางสื่อออนไลน์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องคือเวลาที่ใช้ในการสรุปแต่ละหัวข้อแต่ละอันที่ผมเอามาเล่าเนี่ยมันกินเวลาค่อนข้างนานเลยนะครับ ผมต้องแบ่งเวลาดีๆเลยจากงานสอนที่มันก็มีเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็แบ่งเวลามาสรุปหนังสือพวกนี้ อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนอันหนึ่งนะครับ อันต่อไปเป็นเรื่องของโอกาส opportunity ก็คืออันนี้เป็นโอกาสจากภายนอกเลยนะครับ ความต้องการด้านทักษะในการพัฒนาตัวเองเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ก็ถ้าดูจากช่องแนวพัฒนาตัวเองเนี่ยก็จะมีคนที่ให้ความสนใจเยอะนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือได้เจอกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆนะครับ ผมมีทั้ง Facebook ใช่ไหมครับ มีทั้ง TikTok อะไรก็เป็น YouTube ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ผมได้เจอกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้นะครับ แล้วอันต่อไปก็เป็นเรื่องของอะไรครับ เป็นเรื่องของอุปสรรค อุปสรรคก็คือช่องที่ทำคอนเทนต์แนวพัฒนาตัวเองเนี่ยมีเยอะมากเลยใช่ไหม ผมจะไปดึงเวลาจากคนกลุ่มนั้นมาที่ช่องผมได้ยังไง อันนี้เป็นเรื่องของการ วิเคราะห์เห็นไหมครับ มันก็ช่วยทำให้เราวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะ พอวิเคราะห์เสร็จเนี่ยเราก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มันเริ่มชัดแล้ว เราก็เอาไปกำหนดกลยุทธ์ต่อนะครับ โดยวิธีการแบบไหนครับ วิธีการใช้ก็คล้ายกันเปลี่ยน format นิดหน่อยนะครับ จากกลยุทธ์แล้ว step ที่สองเอ้ยจาก step ที่หนึ่งคือวิเคราะห์แล้ว step ที่สองคือการวางกลยุทธ์นะครับ วางกลยุทธ์ก็แบบนี้ กลยุทธ์เพื่อความสำเร็จนะครับ ก็จะแบ่งเป็นด้านบนเป็น O กับ T โอกาสกับอุปสรรคนะครับ แนวตั้งเป็นจุดอ่อนกับจุดแข็งนะครับ คราวนี้พอมันมันมาตัดกันนะครับ อันนี้จุดนี้คือ O กับ S ตัดกันเราก็คิดแบบนี้ คิดแบบไหนครับ มาลองดูกัน O กับ S ก็คือทำยังไงก็ได้ใช้จุดแข็งในการเพิ่มโอกาสให้มากที่สุดนะครับ นี่คือกลยุทธ์ โอ เอส นะ ไปหาดูซิว่ากลยุทธ์ที่จะทำให้เราเอาจุดแข็งของเราเนี่ยมาเพิ่มโอกาสมีวิธีการแบบไหนบ้างนะครับ กลยุทธ์ต่อไปคือ T กับ S มันตัดกันใช่ไหมก็หาให้ได้ว่าเราจะใช้จุดแข็งของเรายังไงเนี่ยเปลี่ยนอุปสรรคอะคือเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะนี่ก็แบบคิดบวกนะ positive นะเราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ด้วยวิธีการแบบไหนบ้างนะครับ กลยุทธ์ต่อไปก็คือ โอ ดับเบิลยู นะครับ โอกาสกับเนี่ยจุดอ่อนของเราเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้โอกาสจากภายนอกเนี่ยมาเอาชนะจุดอ่อนของตัวเราเองให้ได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการให้เราไปไปคิดต่อนะ ไปเหมือนเป็นแบบเป็นตัวจุดกระตุ้นสมองเราให้ไปคิดตามเนี่ยคำถามเหล่านี้ให้เรานะครับ กลยุทธ์สุดท้ายก็คืออะไรครับ ที ดับเบิลยู ก็คืออะไรครับ เอาชนะอุปสรรค แล้วก็พยายามลดจุดอ่อนให้ได้ เราลองไปหาดูซิว่าเอ๊ะเราจะเอาชนะอุปสรรคด้วยวิธีการแบบไหน เราจะลดจุดอ่อนที่เรามีด้วยวิธีการอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของอะไรครับอ่า SWOT นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งเลยเนาะที่ผมว่าใน part เนี้ยเขาใช้เครื่องมือตัวนี้ให้เราเห็นได้แบบเหมือนเป็นมันไม่ยากมันแค่ทำตามใช้กระดาษกระดาษ เอ สี่ มาพับสี่ช่องเลย แล้วก็ทำแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ มาถึงเทคนิคสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นกระบวนการแก้ปัญหานะครับ ตรงนี้เขาเน้นเลยว่าเราอย่าติดกับดักของ how how คืออย่างไรเนี่ย พอเจอปัญหาปุ๊บเราจะแก้มันยังไงนะครับ หยุดก่อน นั้นนักแก้ปัญหาที่ดีควรจะต้องหยุดแล้วก็วิเคราะห์มันมีกระบวนการก่อนหน้านั้นอยู่นะครับ กระบวนการนี้คืออะไรเราลองมาดูกันนะครับ นี่เลยครับ เขามี สี่ ขั้นตอนนะครับนั้นก่อนที่จะไปถึง how มันมีอีกตั้ง สาม ขั้นตอนเนี่ยคืออะไรครับ what why where แล้วค่อยมา how ใช่ไหมงั้น what นี่หมายถึงอะไรครับทำความเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่าเฮ้ยสถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบไหนนะครับ why วิเคราะห์สาเหตุที่เป็นไปได้สิมันมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับ สุดท้าย where ระบุได้จริงๆว่าสาเหตุที่แท้จริงหรือหา root cause ของมันว่าอ๋อมันเกิดเพราะสาเหตุอันนี้นะครับ หลังจากนั้นพอเรา รู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วเราถึงไปกำหนดกลยุทธ์ว่า how เราจะแก้ไขด้วยวิธีการแบบไหนนะครับนั้นเครื่องมือที่ผู้เขียนแนะนำว่าเราจะขับเคลื่อนการคิดของเราเนี่ยให้เป็นระบบได้ยังไงนะครับในสถานการณ์แบบนี้เขาแนะนำให้ใช้ Tree Diagram นะครับคือตัวนี้เลยนะครับนี่อันนี้ก็ถูกพูดถึงมาหลาย part เลยนะครับนั้นเขาแนะนำให้เป็น Digital Logic Tree เลยนะครับเป็นแบบเป็นดิจิทัลเราจะได้แบบทำได้ง่ายขึ้นนะครับเกิดทำให้เราแบ่งข้อมูลได้แบบครบทุกมิติแล้วก็ไม่ทับซ้อนด้วยด้วยนะครับโดยเงื่อนไขของเรื่องนี้ในการแก้ปัญหาเนี้ยก็ใช้ สี่ หัวข้อด้วยกันคืออะไรบ้างนี่เลยครับเอาขั้นตอนที่หนึ่งมาเลยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ what why where แล้วก็ how มันก็จะทำให้กระบวนการคิดของเราเนี่ยค่อนข้างเป็นระบบเลยนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคในเรื่องของอะไรครับการจัดระเบียบปัญหานะครับผมก็หวังว่าเทคนิคเนี่ยที่ได้เอามาแบ่งปันอันนี้นะครับ มีภาพรวมเป็นยังไงภาพรวมก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับน่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีเทคนิคในการแบบจัดระเบียบปัญหานะครับแก้ปัญหาได้เก่งขึ้นง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้นนะครับเป็นการจบสมบูรณ์แบบของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูตอนหนึ่ง สอง สามก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับนะครับก็ไว้พบกันในหนังสือเล่มต่อๆไปนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ